โอ้ หยุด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 
ไปตะก่อน
ลังหยัง
ลังสังกะสีครับ
หมอมันหยังอยู่ในหัน
ห้วยงูตัว
งู
งู
ตามหลักธรรมดาเล่นกลต้องมีงูมาปล่อยโชว์
ว้ายซะแล้วครับ
มีงูมาปล่อยโชว์
ครับมื้อนี้จะมาเล่นกลสู่เบิงพี่น้องตั้งใจเบิงให้มันดี
เออ
บ่แม่นซุ่มนี่ติอยู่ในงานกาชาดหั่นน่ะ
ซุ่มนี่ล่ะ
เอาคือว่าไปเล่นงานกาชาดพุ่น
ยังบ่ทันได้เปิด
บ่ทันได้ฮอดเนาะ
ยังบ่ทันได้ฮอดงานกาชาดจะเฝ้าเล่น
ธรรมดาเล่นกลเนี่ยมันต้องเล่นจังมึง
ไม่ยังล่ะ
มาอีกแล้ว
มาหยังบาด
อยากเพิ่งเล่นกล อยากออกกล้องน้ำ
โอ้อยากเบิ่งเล่นกล
นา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 ให้เบิ่งเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากเล่าไปเปิด
โอ้ยงูงู
ร่างงูวะนั่นอย่าไปกวนของข้าเจ้า โอ้ยงูเอ้ยกัดอีปีคนนะแม่
เท่าปะนี่ไงปะนี่มันบ่แม่นอีปี
อีหยังสั่น
อีบึบ
อีเบิบ
อีเบิบ
ปาโต เล่นกลวะติ
ครับผม
เอาเล่นในเบิ้งเนี่ย
พี่น้องตั้งใจเบิ้งให้ดี
เอออันนี้ไม่หยังเนี่ย
อันนี้ท่อพัสลอนครับ
อันนี้แนวเห็ดบั้งไฟ
ครับ
เฮ็ดท่อปลาป่าก็ได้
ได้คือกัน
มื้อนี้สิมาเล่นกล
ผมสิเล่นกลสุเบิ้งพี่น้องตั้งใจเบิ้งให้ดีผมสิเสกคาถาใส่เนี่ยและสิเล่นกลสุเบิ้งมือเปล่าๆ
เสกคาถา มือเปล่าๆ
พี่น้องตั้งใจเบิ้งให้ดีว่าไอ้หยังสิออกมาในนี่ โอมนะโม
เดี๋ยวเจ้าสิจำคาถาใช่นี่บ่เพราะตาเจ้าว่าแล้วกล้วยหน่อยก็แล่นออกมาเลยบ่
ครับ
อ๋อ
อีหยังออกมากะสร้างนั่งเบิ้งซะก่อน
ให้นั่งเลยบ่
เออนั่งเบิ้งอยู่หั่น
นั่งก็ได้นะ
นั่งไกลๆกูเนี่ยเอา
โอมนะโมตัสสะสาธุสาธุต่อไปนี้จะเล่นกลสู่เบิ่งแล้วนะ เพียงพี่น้องเบิ่ง
พี่น้องดูให้ดีนะครับ
มือเปล่าๆ
ไม่มีอะไรล้วงเข้าไปเขาจะเล่นกลนะครับ
นะครับ
นะครับ
เล่นยังเนี่ยเล่นยังเนี่ย
เล่นแล้วครับ
เล่นไป
เล่นแล้ว
เล่นยัง
เล่นกล
ฮะ
เล่นกลครับ ถ้ามันตันมันจะโจกว่าเขาหรอก อยู่ทางในมื่นมื่น
เล่นกล
โอ้ ยใครก็เล่นเป็นเด้อมันคนละความหมายได้ยังเนี่ย
เอาไม่ยัง
มายากลไม่ใช่มายากล
เอา
โอ้ยคาสิโกนแน่นี่คนก็เล่นเป็นเด้อ
ว้าย อุ้ยเล่นเลิกนี่
บักใจ
ไม่ยัง
มึงคือจกเลิกแท้
โอ้ยมืออาชีพเนาะ
โอ้มันหนักจกโดยเฉพาะ
โจกอีปูขายหันแล้ว
เดี๋ยวเจียววางไว้นี่เด้อ
ครับเอาไว้ให้ละ อ่ะพี่น้องเบิ้งนะ
เดี๋ยวไม่ยังเนี่ย
อะไรล่ะ
ให้ไผเนี่ย
ดอกไม้
ให้ปล่อยไฟ
เจ้าเล่นเป็นอยู่ไหมเนาะ
เล่นเป็น
เสกดอกกุหลาบนี่เป็นเงินใบซ่าให้ข่อยแน่
เดี๋ยวมันก็เป็น
จังไงเอา
มาเป็นไดอีหลี
จ้างจะบ่ได้หลาย ตามลักธรรมดานี่เสกกระดาษให้เป็นนกพิราบบินไปสิก็ได้
ได้คือกันครับ
เออกระดาษมันฉีกฉีกฉีกเสกเป็นแอบวานไปเป็นต้อเป็นแตน
ได้คือกันจากเบิ้งแบบไหนล่ะก่อน
เอาแบบ
จะเอาแบบเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาพันพันพันเอาไฟจุด
เออ
แล้วก็ว่าถ้าโดนดึงออกมาสิเป็นเงินใบ500ก็ได้ใบพันก็ได้
ถ้าลังเจ้าคุณต้องคอยมาเรียนดูสิ
เอาแบบไหน
เอายามาสูบมาล่ะพอสูบปั๊บขยี้ขยี้ขยี้ปั๊บสิเป็นเงินแบงค์ร้อย
ครับเอาแบบนั้นก่อนก็ได้ไหม
เอาเลย
อ่ะต่อไปนี้พี่น้องดูนะฮะผมจะ
ไม่หยังอะเนี่ย
ผมมาทันเล่น
แม่ยังล่ะพี่น้อง
มันหัวยังอ่ะ
ไม่ยัง
นั่น
ตายแล้วแขนข้าก่อน
โอ้ยเล่นคักเล่น
โอ้ ยออกก็นอกวันนี้
เล่นก้อนแล้วบัน
เล่นคักเล่นได้เล่นจนฆ่าไหม
ซอย ซอยแม่คนนี้
เล่นแล้วบานนี่เล่นแล้ว
บอก
จนบ่อยู่สมเจ้าของนะ
ไป เอาไปเปิดเอาไปออกข้างในพุ่นน่ะ
ไอ้ตัวอะไรหน่อยแม่นก
อย่าไปพาโกนเด้อโกนมันแพง
แขนอีกแล้วบ้านนี่
อย่าตาตัวแขนนั่นน่ะ
บ้างนี่แตะต้องกับเพิ่นบ่ได้เด้บ้างนี่ต้องตัดแขน ไป
แขนจังได้ทางโลแท้ตัดบังตัว
เอาแขนบ่ได้ซื้อจักบาท
นั่น
บ้าง
เอาไปแล้ว
ออกแล้ว
ย่านตัดแขนแขนออกละบัด
เออ
ว่าตั้ง
ไป
ย่านตายกันกู
จะกวนคนซื่อๆเล็ดแนวไม่ไม่เป็นหยังอยู่นี่
เอาเลย
เล่นแบบลึกลับ
ลึกลับ
พี่น้องเบิ่งให้ดีมือเปล่าเปล่า มือไม่มีอะไรเลยฮะ
เอาแต่เก่าคือมีแหวน
มีแล้วมันเอาไปจำดิ
เฮ้ย เอาไปยังกระซ้างเขาไปยัง ผมเสียวมือเข้าไปในแขนเสือนี่ออกมาสิมีผลไม้ชนิดหนึ่งออกมานำ
มือเบาๆเนี่ย
พี่น้องเคยเบิ่งในนั้นในงานกาชาดมือนี่เบิ่ง
เดี๋ยว
นี่ยัง
เอาออกมามีหมักไม้ออกมานำ
ครับ
ต้องเสียงหมักไม้ไว้ในเสือ
เอาที่มาเสียงหยังเลยนี่
เบิ้งสด
ใครว่าเสียดอกใจจะมาตัวพี่ตัวน้องนะ
เสียความแน่นอน
เอาหาเบิ่ง
เจ้าต้องเสียไหมยังมาตัวด้วยยังมาตัวด้วย
ตรวจสอบตรวจสอบได้เลยรับรอง
นั่นเด้นั่นเด้
ไม่ยัง
ว้ายเที่ยวว่าสีดาสองหน่วยกับกล้วยหน่วยหนึ่ง
อ้าว ปานนั่นน่ะ
นี่ยัง
มาน้ำกันคือบ่ให้พอกินน้ำ
เอาละ
แพงหาแต่แตกยังกระดอกกระเดียแท้
เจ้าเป็นบ้าสบอีพ่อ
บ่เป็นบ้าจังได๋เขาว่าเสียงหยังไว้หั่น
มันบ่แม่นบักสีดาละก็บ่แม่นกล้วย
บักสีดาบักสีดา
ไม่ยังสั่นอ่ะ
บักต่องแล่ง
ต้องแรง
เขาก็ว่ามีกล้วยหอมอยู่เนี่ย
บ่มีหรอก
มันต้องแรงอีหยังขึ้นแล้วเลยวะเนาะ
เอามันหน่วยใหญ่ตัวกล้วย
เขาใครว่าแม่นกล้วย
ไม่หยัง
ไม่หยัง
แม่นอยู่กล้วยมันกล้วยหอมหน่อย โอ้
เอาพี่น้องเบิ้งครับ
มือเปล่าๆ
มือเปล่าๆเอาจับให้นะ
สิหดเข้าไป
ครับ
ยืดออกมาสิมีผลไม้
พี่น้องตั้งใจดูนะฮะโอมนะโมสาธุสาธุจงมีผลไม้ออกมานะลูกนะบอกง่ายๆเลยนะโอมเพียง
พี่น้องดูให้ดีนะครับมือเปล่าๆออกมาจะมีผลไม้
ดูให้ดีนะครับอีกไม่นานประกอบก็ออกมา
โอ้จับ
กินง่ายโพดจะว่าตัวคนท้อ กินง่ายโพด
พ่อ
ฮะ
เจ้ารถคันไงมาบ่ เขาขนของกลับเถอะปะ มันเล่นบ่ได้ดอกแบบนี้คนสิหูจักก่อนนั่น
เล่นแบบแปลกๆกว่านี้อีก
โอ้ยเอา
โอ้ยจะไปท้อแท้มัน
ไม่ต้องเบิ่งบักกอกดอกพี่น้องเอา
ประกอบกันนะชีวิตหนักยัง
เบิ่งผลไม้ชนิดนึงอีก
มากันได้
ประกอบ
มักฟ้าเนี่ย ตั้งวะ
โอ้ยเก็บโอ้ยเก็บโอ้ยเก็บ
มีการเยอะ
เล่นแบบไม่ก็ได้ มาเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่หยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยก็เอามาใกล้แท้ห้ามันออกมาหันใช่ไหมงูตัวอยู่ในหันน่ะ
โอ้ยมันบอกง่ายดอกพ่อไปเปิด
โอ้ ตั้งเป็น
เอาพี่
เออ
เออนั่นนั่นนั่น
โอ้ยหนักเลย
อันนี้อันนี้
หลายตัว
เออ
ตัวห้าจะแตกยังไงนี่
เออ
มาเปิดแม่มันเอาเว้ย ตัวหน้าตัวหลัง
โอ้ยเจ้าของสิมาเล่นแท้ๆยังย่านลังเจ้าของอยู่
ก็งูเนาะ
โอ้ยมันสิมีอิหยังอย่างนี้ย่านอิหยังก็ดอกข่อยยังบ่ย่านเออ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 เดี๋ยวอันนั้นอิหยังดอกเออ
โอ้ย
ไม่ยังล่ะคือกองพวกเนาะคือหนังควายแท้
ผ้าห่ม
ผมเอามาเป็นผ้ากายสิทธิ์
ผ้ากายสิทธิ์
เนี่ย
บ่เข้าใจพากายสิทธิ์จังใด
เอาผมสิเสกพลายดำเขาสู้ล่างผู้ที่ได้ผ่าพื้นเนี่ย
กูได้ที่อยู่นี่
พ่อผมเราเคยเล่นน้ำกันอยู่นี่
ผ้าห่มไปเนี่ย
ฮ่าผ้าห่มแล้ว
อ๋ออาเสกคาถาเขาแล้วก็มีร่างมาสิงอยู่นั่นนี่ ถามมีหยังตอบได้เบิด
นั่นล่ะ
ฮู้เบิดเห็นเบิด
ฮู้เบิด
โอ้ยอยากเบิ่ง
มา
อ่ะเล่นเล่น
ก่อนจะเล่นขอดนตรีหน่อย
โอ้ดนตรีพ่อ
ดนตรีมาจากไสล่ะ
แต่แปะแต่แต่ปอแต่แต่แปะตาแปะแต่ตอแต่แปะ
โอ้ยเอาเนี่ย
โอ้ยว่ามัน
ว่าขอดนตรีเนาะ
ว่ามันพาดังแมวปวดมุ่นด้วยไอ้หยังอ่ะง่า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 อ่ะเฮเลน
แต่แปะ
ดูนะครับ ต่อไปจะเป็นการตัดผมนะครับ
บักปอบนี่ก็จะว่าเอามาใส่จังไหนดอก มันก็คือตัดผมเขาก็ว่าตัดผมนั่นแหละ
ได้ยินเขาว่ากันเลยลวงใจข้อเลยนะ
ปกหัวปกเก้าได้ไหมล่ะ
เฮ็ดดีๆแน่
เฮ็ดให้มันคือแน่หากินง่ายหลายบ่นั่นอยากได้ค่าโต
ห่วย
แต่แปะต่อต่อแปะแต่
พอแท้
เอาละดนตรีนั่น
ดนตรีเขาบ่เฮ็ดให้
โอ้มันมาม้วนคือเท่าไหร่
ห่วยคือแตงโมไง
โอ้โห
มันคือตัวละคือบักแตงโมตัวละเนาะสุกไปเนาะก็
ว้าย
เนี่ย
พ่อหมอนี่แม่เล่นหัวเจ้าด่ะพ่อ
แกมันสู้คักเนาะได้โอกาสละคักเนาะ
ให้เล่นแน่งามเล่นได้
ไปเอิ้นพวกทั้งในมาเล่นไปหลายๆเด้อ
อย่าไปซ่า
เอาละให้ต้องคอยเล่นก็ได้หรอก
เล่นน้ำไห้เด้อ
เออกะฮู้อยู่
หน่อยผู้ใหญ่อยู่เด้
เอา
ลูลาผ้าเปียก
ฮีปิดได้นานนะน่ะขอยย่านสหรัฐยิงเคียงบินลงมานี่หน้าแห้งคืออยู่
เอาตั้งใจ
เออ
โอมนะโมตัสสะสาธุสาธุสาธุโอมมะระกึกกึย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 เพียงโอมมะระกึกกึยมะระกึกกึยมะระกึกกึยเพียงโอมเพียง
เยอะเยอะเยอะ
เพียง
โอ้ย
โอ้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 อารมณ์ค้างกูโตโตโตคุณ
เข้าแล้วเว้ย
โอ้ยเขาแล้วเขาแล้ว
เอาแล้ว
พายดำเอ้ย
เอ้ย
มาหรือยังลูก
มาแล้ว
โอ้ย
ทำอะไรตอบได้
ตอบได้
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันท้ายดำมันเข่าผู้ใดอยู่เนี่ย
ไผบอกให้เจ้าถามข่อย
มึงก็นั่นถามกูให้
พายดำกับว่าได้เข้าสนิทเนาะ
มันว่างโดนหลายกูก็ถามมันตัว
อันเจ้าของกระจักสิตอบเฮ็ดหยัง
เออเอาไหมเอาไหม
ได้ยินเสียงถามบ่ได้แล้วข่อยโอมสาธุสาธุสาธุต่อไปนี้จะเล่นกลนะ
โอ้ยว่าไกลๆหูกูก็ได้ดอก
อย่ามันบอกเขานะ เอาเสียแล้วงานหูกูก็หนวกเท่านั้นแล้ว
บ่เข้ากันแท้เนาะพ่อกับลูกนี่เนาะ
เฮ็ดคือเฮาไปเล่นอยู่งานกาชาดไหม
อืม
พายดำไหม
เฮ้ย
พายดำไหม
อ่ะ
มาหรือยัง
มาแล้ว
ถามอะไรตอบได้
ได้
พายดำเอ้ย
อ่ะ
ตามพ่อมาสิลูก
พ่อแม่มึงที
ไม่ยังบัด
ไม่ยัง
กูเป็นพ่อมึง มึงเป็นลูกกู
เราบ่เข้าใจได้เลยนี่
ว้ายเล่นกับว่าเข้ากันนะ
นั่น นั่นนั่นนั่น
โอ้ย
บ่เขาเย้ยบ่บัดนี้ตอบไปรถเองเด้อดิ
ว่า
เฮ้ย
ลืมข้าว อ่ะ
จังน้อยก็ได้เป็นลูกก็ดอกตายก็ซาดไหมนั่น
มาโลดมีโอกาสเอาเลย
พายดำไหม
อ่ะ
มาหรือยัง
มาแล้ว
ถามอะไรตอบได้
ได้
พายดำไหม
อ่ะ
นั่นอะไร
หลอดไฟ
ว้ายโอ้ยคือตอบถึกว่างเถื่อ
คือแน่นอนเถอะวะ
เฮ้ย
เสียบ่ครับ
อุ้ยเสีย
พายดำไหม
อ่ะ
จะถามอีกแล้วนะ
ถามเลย
มีกี่หลอด
ไม่ได้นับดู
เหมาโหลดให้เนี่ย
โอ้ยข่อยบ่เห็นบ่เสือคัก
อันนี้เจ้าบ่เข้าใจซื้อดอก
ไม่ยัง
พายดำมึงก็เข้ามา
เออแม่น
บ่ทันได้นับเลยบ่ฮู้จัก
ไอ้ดำวินอยู่ติ
ให้ผู้อื่น ให้ผู้อื่นถาม
เดี๋ยวให้ข่อยเป็นผู้ถามมันเนี่ย
คันบ่เชื่อให้ผู้อื่นถาม
ข่อยบังถามมึง <coughs> พายดำเอ้ย
อ้าว
มาหรือยังลูก
มาแล้ว
ถามอะไรตอบได้
ยังไงคือจังงัวเถอะเว้ย
เออ
วานแมวน้อยสิกัดกัน
เอ้ยวางสั่น
เสียงสดๆพายดำเอ้ย
อันนี้
เอ้ย
เออ
มาหรือยัง
เอ้ย
หมด
แล้วเอ้ยบดมาดิแม่ บอกเอ้ย
ตะสร้างเว้ยก้องยาบ่มึนเอ้ยเอ้ยอยู่
ผู้ใดถีบกู
ไว้ถีบ
บ่ได้ถีบหรอกเจ้าตกเอง
หมายว่าเอ้ยกับว่าเอ้ยเนี่ย
เบิ่งคักแล้วว่ามันถีบ
ไม่เอา
เครื่องบินมาจากสหรัฐ
ลูกปืน
เอาไปพายดำเอ้ย
อ่ะ
มาหรือยังลูก
มาแล้ว
ถามอะไรตอบได้
ได้
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
พายดำเอ้ย
เออ
ตามพ่อมาสิลูก
ตามแล้วพ่อ
พายดำเอ้ย
เออ
ผู้หญิงคนนี้เขามีโชคไหมลูก
มี
เขาถูกหวยรวยเบอร์บ้างไหมลูก
ถูก
เขาจะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเลขท้ายสามตัว
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะ
ว่าแล้วว่าแล้วคอนเสิร์ต M150
เนี่ยพูดเนี่ย
คันถึงรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมจ้างเสียงอีสานกับเลี้ยงอีหลานเด้อ
โอ้ย
คอนเสิร์ต M150 มีแต่ให้กับให้
โอ้โหแน่นอน
มานั่งเบิ่งเสียงอีสานโชคดีอีกตั้งหาก
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เอาทำอีกทำอีก
พายดำเอ้ย
เออ
ผู้หญิงคนนี้เขาจะมีโชคไหมลูก
มี
เขาจะถูกหวยรวยเบอร์บ้างไหมลูก
ถูก
เขาจะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเลขท้ายสามตัว
รางวัลที่หนึ่ง
เขาจะถูกงวดวันที่หนึ่งหรืองวดวันที่16
ชาติหน้า
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
โอ้มันเลยว่ะ
โอ้ย
ตากูแน่
อย่าแล่นมาพี่นี่
ตากูนั่น
เฮ้ย
โอ้ย
ตากูแน่
เจ้าเนี่ย
สู้นี้กูเห็นยัง
เจ้าไปตอบจังสันละไผจะอยู่นำ
เอาสู้แล่นหาจะแตกยัง
กูได้บอกเจ้าว่าชาติหน้า
เอาไพ่ดำว่าเอง
เออแม่นอีไพ่ดำผ้าวา
โอ้
เชื่อป่ะครับ
โอ้
ราชโชคดีชาติหน้ามันกับว่างกันนะ
บ่
บ่เสียเอาผู้อื่นเล่น
เอาไพ่เล่น
นี่ให้บักเรียนบาทใหญ่ๆนี่เล่นบาทนี่
นั่นยัง
มานี่มึงอยาก
สีหน้าปานจราจรแท้
มึงอยากตัดมุกดิไรมานั่งบาทนี่
ไม่ยัง
สิพาเล่นไพ่ดำ
เล่นยังไงคนบ่เคยเล่นนะน่ะ
เคยบ่เคยก็เล่นเบิ่งพญาชลีแล้วบ่เสือ
เล่นแบบบ้านอ่ะ
เออมานั่งลงแล้วก็แล้วดอกเรียกวิญญาณไพ่ดำเขาล่างตูน่ะ
คนบ่เคยให้เพื่อนเขามีแต่คอยไปขอเพื่อน
มื้อนี้ให้เขาเข้ามาเขาซะก่อน
ให้เล่นอีหลีติ
เล่นมานั่ง
เออคันเล่นยศเจนบอกใครไงล่ะ
<laughs>
เอาบอกใครไงล่ะ
ไอ้จะบอกเย่ไม่ยังก็จะเด่นที่บอกเด้อจะเป็นน้ำข่อยบ่พ่อ
จังหวัดกูว่าอยู่นี่ล่ะ ทุกเย็ดกูแต่เย็ดกูแต่
โอ้ยเจ้าเฮ็ดท่านนี่ก็อยากให้ไม่ไงหนามาเบิ่งเจ้า
เดี๋ยวอันไม่ใช่หนาแค่บ้านไหนมาแค่บ้านไหนไหน
ใหญ่เล่านั่นนะ
ปอบกินที่มันก็จะเจริญนะ
มาดัง
นั่งเลยเออนั่งกันนั่งเออทับหำเจ้าของ
ระวังไหมแม่
มันน่าจะหำออกซะก่อนได้ด้วยนี่
เอ้าหำออกจังนี้บนแพหนูไหมโอ้ตัวแท้
โอ้
นั่งแล้วบ่
นั่งแล้วตัวนี้คันยืนมันก็ที่สูงกว่านี้ตัว
โอ้
บอกมันฉิว
ผม
เอาคุ้มบาทตั้งใจนะ
โอ้ผมคือเหม็นเหรอวะ
โอ้ยจะขายหน้าขายตา
เงี้ยวเด็กหน่อยก็แค่เงี้ยวผู้เฒ่าผู้หายดี
บ่ได้ซักไว้เนาะ
เอาตั้งใจโอมนะโมตัสสะสาธุสาธุสาธุโอมมะละกะเกยมะละกะเกยมะละกะเกยเพียงโอมมะละกะเกยมะละกะเกยมะละกะเกยเพียงโอมโอมเพียงเพียงกึกกึยกึยกึกกึลึกกึกกึยกึยกึ่งกึกกึก
เข้าแล้วบัด
กำลังเข้า
เข้าล่างแล้ว
ให้ได้ไหม
ออกได้ป่ะเนี่ย
โอ้ยว่ามันเข้ามาแล้ว
โอ้
ก็บ่เอาผ้าโป๊กหัวเนาะ
ตาเชย
จับหมุนแล้วกันจับหมุนแล้วกัน
เข้าใจอีหยังเนาะเล่นนี่เนาะ
เอาหมุนซะกัน
หมุน
เอออย่าพาหมุนอย่าพาหมุน
เป็นหยังอีก
หามันมาหมุนนะ
เอามากันนี่ไหม
นั่งดีๆ
เอาไหม
ให้ได้ไหม
เออ
มาหรือยัง
เอาเขาก็ได้ไปใช้ได้ล่ะมาหรือยังจังไหนเขาก็อยู่นี่ได้ล่ะ
เดี๋ยวนี้พายดำนั่นมาเขาล่างไปเขาถามนั่นน่ะ
ให้
ตอบไปรอด
มาไหนตอบให้หรอ
เออ
เขาบอกว่าเนาะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดน้ำทำอะไรทำตามนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเอาดอกไม้น้ำนองกันเดี๋ยวต้นน้อง
ดอกไม้ดอกไม้ก็ดอกไม้
มั่นใจมาก
แต่น้องมั่นใจอยู่เด็กน้อยสายเดียวคนที่เพิ่นก็ได้
เออ
อีหลาคือได้สายเดียวสองสายแท้
เอา
ฮะ
ไหม
พายดำไหม
เออ
มาหรือยัง
มาแล้ว
ถามไม่ได้ตอบได้
เดี๋ยวจะเพิ่ม
ไม่ยัง ไม่ยัง
ยัง
เป็นตัวเจ้าของ
ว่าแล้วกินนี่กินตดคัก
อ๋อ
โอ้ยตัวทรยศ
อ๋อ
เขาหอดหลังเจ้าของ
บ่เรียกฉันว่านาได้ตดเลยเนาะ
มาเนาะ อ้าวหิมามันโมเมนต์คือตัวผู้เฒ่าดอก
โอ้
ดีแล้วเราได้ดมตัวปล่อยไฟนั่น
โอ้ย
หิมา
มันหอมคือดอกกระเจียวลืมทุ่งใครตัว
มันก็จีหอมนะนะ
เฮ้อ พายดำเออ
ไม่ยังไงเนี่ย
กินมันยังบ่ทันได้ไปใส่อยู่
บ่ทันสากซ่า เออ
พายดำไหม
เออ
มาหรือยัง
มาแล้ว
อย่าโตดเองนะ
เออมาตรวจดอก
พายดำไหม
โอ้
อย่าขี้เอา
เฮ้ย
พายดำ
เออ
ตามพ่อมาสิลูก
ตามพ่อไปเหรอ
มาตามมา
ตามแล้ว
ถามอะไรรู้จัก
รู้จัก
พายดำไหม
เออ
ตามมาเรื่อยๆ
ตามแล้ว
พายดำไหม
เออ
ข้าจะต้องไป เอามันยางไม่เห็นหยังระบาดเนี่ย
เอาก็ตามพ่อมาที่ลูกเขาก็ย่างน้ำตัวมา
มันเราบ่เข้าใจอีหยังเลยได้เดี๋ยวนี้พ่อ
ที่จังไรคนน่ะ
นั่งอยู่ซื่อๆบ่ต้องย่างนำ
ตะกี้ก็บ่บอกว่าน้องมา เอาไม่ก็ได้ตัว
ตอบคำถามหันแล้วก็แล้วที่เดียวเนี่ย
เอาไม่
โอ้ย
ใช่ไหมเนาะ
เอาเลยถามเลย
พายดำไหม
เออ
อย่าย่างนำคนนะ
เออบ่ย่างดอก
เออ
ถามอะไรรู้จัก
รู้จัก
ผู้ชายที่นั่งสามคนอยู่ตรงเนี้ยเรียงกันเนี่ยเขาใส่เสื้อสีอะไรดิ
เสื้อสีแดง
ปาดโธ่
เยี่ยมจริงๆ
เอาแม่นี่
เยี่ยมจริงๆ10 ปีเต็มๆที่ร่ำเรียนมา
พายดำเอ๋ย
เออ
จะถามอีกแล้วนะ
ถามเลยพ่อ
ชายคนนี้เขานั่งอยู่ตรงเนี้ยเขาใส่เสื้อสีอะไรเนี่ย
เสื้อสีขาว
ถืออีกแล้วครับ
ถูกอีกแล้ว
ปาดสองสีถือเบิด
ปาดโธ่มาแนวนั้นมานี่ใครถาม
พ่อที่ถามบอกเอาถามเบิ้ง
พายดำเอ้ย
เออ
มาหรือยังลูก
มาแล้ว
พายดำเอ้ย
เออ
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
พายดำเอ้ย
เออ
ตามพ่อมาสิลูก
ตามแล้ว
ผู้ชายคนนี้เขาใส่เสื้อแขนสั้นหรือแขนยาว
เสื้อแขนสั้น
ไม่
ถูกอีกแล้วถูกอีกแล้ว จ่ายเป็นเงิน
เอา
ฮะ
ได้เงินบ่ครับ
ประทับใจประทับใจเหลือเกิน
ผมเป็นผู้เอิ้นพายดำมากครับ
ผู้ตอบจังได้ตัว
เอา
คอยตอบแต่ก่อนคือบ่ทันได้อยู่
แม่แล้ว
ตอบบ่ถูก
ไม่ได้นับดูว่านี่
ห้าม
ไม่ยังไงอ่ะ
เงินเงินเงิน
ฮะ
เงิน100พุ่น
ตอบชื่ออะไรเงินเหรอ
เออ
โอ้ยตอบแม่งก็ขึ้นเหรอวะ
เอา